สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะ โอเคนะ มาค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Swords ค่ะเด็กถือดาบ Ace of Pentacles ค่ะ แปดเหรียญ อ๋อ The Empress My God The Death นะจ๊ะ ตายไปเลย โอ้โห Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้า มีแต่คนทำร้ายเนาะ มีแต่คนแบบ ถูกทำร้ายกันทั้งนั้นเลย คือดูแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมา ไอ้สาวสุคุณ ได้จบเหตุการณ์หรือจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับใครไปอ่ะ อืม ไอ้ความเจ็บปวดเนี้ย หรือสิ่งที่จบกันไป เลิก ไม่คุย แต่การสื่อสารหรืออะไรใดๆต่างๆที่มันแปลว่าหยุดอ่ะ มันอยู่ความสัมพันธ์ไปซึ่งมันทำให้คุณ ดู ปิดกั้นตัวเองมากเลยนะ จากสิ่งที่มันจบไป ความรักที่มันไม่สมหวัง หรือคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เจอก่อนหน้านี้มันดูไม่เติมเต็มทางความสัมพันธ์ มันดูเจอแต่สิ่งร้ายๆไม่โอเค คุณจบมันมาค่ะ แล้วคุณปิดตัวเองอย่างมาก ปิดใจ ปิดโอกาสให้ใครเข้ามา ไม้เยอะจังเลยนะคะ ที่บ้านขายไม้หรือเปล่า คือ ราศีกันย์ ก้าวไม้เท้ามาเลยคุณปัก ปักเพื่อกันคน ต่างๆ ที่เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณ เพื่อให้เข้าไปอยู่กับคุณอะเพื่อให้เข้าแบบอยากจะดูแลคุณบ้าง อยากจะเทคแคร์คุณบ้าง แต่คุณเลือกที่จะปฏิเสธเขา เลือกที่จะไม่เปิดใจเหมือนแบบว่า ยืนอยู่ข้างหน้าละกัน กูระแวงไปหมดแล้วเนี่ย กูกลัวเจอแต่คนไม่ดีอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ คุณดูดีๆนะ บางทีอะคุณอาจจะได้เจอคนที่เป็น The Empress แล้วอะคือ คนคนนี้เขาอาจจะเขาเรียกอะไรอะเป็นคนที่ที่ดีคนหนึ่งหรือคนที่คุณรู้จักเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความแบบมีน้ำจิตน้ำใจอะมีความเป็นแม่สูง มีความ ดูแล มีความดี มีความ มีความรักและเอ็นดูคุณในแบบที่ เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอะแต่คือเขามีน้ำจิตน้ำใจที่ดีกับคุณอยู่อะนะ แต่ด้วยความที่คุณจบความสัมพันธ์กับใครมา แล้วมันทำให้คุณ ค่อนข้างปิดใจไม่เปิดใจให้กับคนคนนี้ให้เข้าไปหาคุณทั้งที่เขาคนนี้ไม่ได้ร้ายอะไรเลยอะ แต่คุณระแวงค่ะ ไอ้สาวรู้สึกว่า คุณมีความระแวง ในการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิต อารมณ์ประมาณว่าอยากอยากรู้อยากดูไปเรื่อยก่อน คุณคุณเองก็กำลังสอดส่องหรือกำลังดูคนคนนี้อยู่ด้วยเช่นกัน แต่เพียงคุณไม่เปิดใจให้เขาเข้ามาขนาดนั้น แต่คุณส่องคุณสืบคุณ คุณคอยดูเขาไหมคุณก็คอยดูเขาหืม ไอ้สาสุว่าคุณจะนิ่ง คุณจะค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้น ถึงแม้มีคนดีๆอยู่ตรงหน้า มีคนที่เขาเอ่อค่อนข้างคิดดีกับคุณนะคะ รู้สึกว่ามีความ มีความดีในระดับหนึ่งอะมีความแบบมีน้ำจิตน้ำใจหรือคอยช่วยเหลือคุณมาโดยตลอด แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากดูไปเรื่อยก่อน แต่คุณก็คอยสืบเขาอยู่นะ เอาจริงๆ คุณก็มีความอยากรู้เรื่องราวของเขาอยู่นะ แต่คุณไม่ได้แสดงออกขนาดนั้น คุณจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณจะแบบว่าค่อยๆดู ว่าดีจริงป่ะ เป็น The Empress แบบอ๋อ <laughs> เขาเรียกนะ แบบงาน mirror ไหม หรือแบบว่า <laughs> หรือของจริงนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาวว่าด้วยที่ผ่านมานะ มันจบความสัมพันธ์ไปอะตัวคุณค่อนข้างมีมีอคติ หรือ มีความคิดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ากูจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ถ้าถ้ากูไม่มั่นใจจริงๆ หรือถ้าคนนั้นไม่ดีจริงอะไรเงี้ย คุณก็เลยใช้เวลาในการที่จะดูใครต่างๆ ยาวขึ้นนานขึ้น แล้วใช้เวลาในการตัดสินใจมากขึ้น อืม ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า The Strength Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Knight of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Seven of Pentacles ค่ะ เจ็ดเหรียญ สำหรับนะคะ คนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้แต่ว่าตัวเขาก็ ก็ดี ดีสุด ดีสุดเท่าที่เขาจะจะดีแล้วนะคะ คือไอ้แต่ว่าเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยหรือเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับกับใครสักคนหนึ่งอยู่อะแต่เขา เขาแค่รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำไปหรือ สิ่งที่เขาทุ่มเทไปเนี่ยมันมันคุ้มไหมนะ หรือมันมันจะเกิดผลเมื่อไหร่นะ สิ่งที่เขา take care ไปสิ่งที่เขาใส่ใจลงรายละเอียดเป็นห่วงเป็นใยอะไรนักหนา ให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆไป คือที่จริงเขาก็ไม่ใช่คนที่มีความเห็นแก่ตัวหรืออยากได้อะไรจากคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าก็เขารู้สึกดีกับคุณน่ะ เขาก็อยากรู้ว่าคุณจะมี feedback อะไรยังไงกับเขาบ้างก็แค่นั้นเอง แต่ก็แบบ เขาก็เฝ้ารออยู่นะว่าเออเมื่อไหร่สิ่งสิ่งนั้นคุณถึงจะรับรู้นะว่าเขาหวังดี เมื่อไหร่คุณจะรับรู้นะว่าเขา เขาเรียกอะไรอะหวัง มีความรู้สึกที่มันมันมากกว่านั้นอะเมื่อไหร่คุณจะรับรู้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่าเขาก็ มีความน้อยใจในตัวเองเหมือนกันนะว่าเออทำไมสิ่งที่เขามอบถ้วยไปมอบความรู้สึกให้ไปมีความแบบกระตือรือร้นกับคุณอะ แต่ตัวคุณกลับดูดูต่อต้านเขาจังเลยอะดูปฏิเสธบ้างหรือแบบความที่คุณกับเขามันมีความต่างกันอะนะ คนนึงเป็นคนคนนึงก็เป็นสิงโต อารมณ์ประมาณว่า ไอ้สอบว่าเขาก็ดีกับคุณมากๆแต่แบบมันเหมือนความความดื้อในตัวคุณอะค่ะความดื้อด้านในตัวคุณหรือความที่คุณรู้สึกว่ามีความไม่ไว้ใจหรือมีความที่แบบว่าตัวเองอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้หรือแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบกำลังโตอะ พูดไงดีวะ คือจะ จะให้มาอยู่ภายใต้อำนาจคุณก็ไม่ยอมหรือไงแต่จริงเขาก็ไม่ได้ต้องการมามาเป็นผู้บังคับบัญชาอะไรคุณอะนะคะคือเขาก็ไม่ได้แบบอะไรแต่แบบ ทำไมคุณต้องดื้อกับเขาหรือต้องแบบพยายามแบบ พอทำดีอย่างนี้ด้วยก็แบบไปไปทำอีกแบบนึงให้แบบอารมณ์เสียหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ บางทีเขาก็น้อยใจนะเพราะสิ่งที่เขามอบให้คือความรู้สึกที่ดีอะความหวังดีเพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็เลยแบบ แม่งเอ้ย ก็นิ่งๆดูคุณอะรอดูพฤติกรรมคุณรอดูการกระทำของคุณว่าเออคุณจะยังไง กับเขาได้บ้างความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้บ้างไหมแต่ตัวเขาเองก็พยายามที่จะทำ ทำกับคุณอะค่ะ ประพฤติดีหรือแบบทำตัวดีๆกับคุณมีอะไรก็ ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะอืมแต่เขาก็จะนิ่งๆดูสถานการณ์คุณเช่นกันว่า จังหวะไหนควรทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยความสุขให้กับคุณมากขนาดนั้นหรอกแต่ทำให้คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเองไม่ได้คิดร้ายอะไรอย่างนี้มากกว่า โอเค เขาดูหน่อยค่ะว่า สถานการณ์ความรักของชาวราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมหกสี่เป็นไง King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า Ace of Cups นะคะแปดถ้วย Seven of Wands นะคะเจ็ดไม้เท้า The Magician นะคะ แล้วก็ Two of Swords สองดาบ สำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของคุณอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ตัวคุณค่อนข้างสับสนนะ ให้สาวว่าคุณค่อนข้างตีกับตัวเองแล้วแหละ มันมีบางอย่างที่คุณคิดหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้หรืออยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของ ความคิด ของตัวคุณเนี่ยแหละว่าคุณจะยังไงทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ย ไอ้สารู้สึกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยราศีกันเนี่ยค่อนข้างแซ่บนะคะ คุณจะมีความมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ คุณจะดูมีความมั่นใจมากขึ้น คุณจะดูดูสวยขึ้นหรือดูหล่อขึ้นดูเปล่งประกายอ่ะ แล้วมันมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาคุณอย่างมาก โดยที่แบบ เฮ้ย ไอ้สารู้สึกว่าคุณจะเฉิดฉายมากเลยนะ มันเหมือนมันเปล่งประกาย คุณแสดงศักยภาพอะไรบางอย่างเพื่อให้ ให้คนยอมรับว่าแบบว่าเฮ้ยคุณเก่งว่ะเฮ้ยคุณดีหรือว่าในเรื่องของการงานคุณมีความประสบความสำเร็จมากขึ้น มีคนให้การยอมรับมากขึ้น แล้วมันทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ความมั่นใจเนี้ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มั่นใจทั้งหมดอะ ต่อให้มีคนเข้ามาด้วยความด้วยความดีของคุณด้วยความโดดเด่นของคุณ แต่สาว่าคุณจะปฏิเสธว่ะ คุณจะดูปัดป้องความรู้สึกของคุณอะ จากคนอื่นๆต่างๆที่เขาอยากจะถาโถมตะบี้ตะบันกระตู้หูคุณขนาดนั้นแบบโอ๊ยรับความรักจากกูเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเลือกจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบว่าปฏิเสธคุณจะแบบเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไม้เยอะอีกแล้วนะคะคือเดือนนี้คุณก็ยังไม้เยอะอยู่ราศีกันคือ <laughs> คือไอ้สาวสุกว่า ตัวคุณอะประมาณว่า คุณไม่อยากเจอความรักที่มันไม่โอเคหรือมันไม่สมประกอบอะคือมันดูแบบมันดู มันดูไม่พร้อมใช้ไอ้สาวคุณต้องการความรักที่มัน มันสิบถ้วยคุณต้องการความรักความจริงใจคือถ้าไม่ดีจริงหรือถ้าคนคนนั้นมาแล้วมาแบบทุพพลภาพมาแบบง่อยๆมาแบบเออเออบ้างคบกันไปแล้วแบบช็อกคบกันไปแล้วแบบน้ำลายฟูมปากคุณจะไม่เอาคุณจะรู้สึกว่าไม่คุณจะปฏิเสธสิ่งที่คุณต้องการคือความ perfect คือความที่มีพร้อมคนคนนั้นต้องดีคนนั้นต้องจริงใจคนคนนั้นต้องต้องน่ารักแล้วใส่ใจต้องซื่อสัตย์กับฉันนี่คือสิ่งที่คุณต้องการค่ะราศีกันแล้วไงต่อ แล้วที่ผ่านมาที่คุณจบความสัมพันธ์อะไรมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นมันยังคงอยู่กับ กับคุณอยู่อะคุณรู้สึกว่าเพิ่งเดินออกมาแล้วแบบ ใครที่เข้ามาก็ยังแบบ ก็ยังไม่แน่ใจก็แบบเฮ้ยอย่าเพิ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความแบบนี้อยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีความแซ่บในตัวเองมากมายขนาดนั้นแต่เอาจริงๆคุณก็ปฏิเสธคนเหล่านั้นไม่ค่อยได้หรอกค่ะคุณก็จะแบบค่อยๆนิ่งหรือแบบว่าไม่ได้ปฏิเสธแบบโดยตรงขนาดนั้นแต่คุณก็จะพยายามแบบห้ามๆไว้ แต่ด้วยความแซ่บของคุณนะคะก็จะยังมีคนเข้ามาซึ่งจะทำให้คุณเหนื่อยในการแบบ ปัดป้องอยู่อย่างเงี้ยนะในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งมันจะทำให้คุณแบบ เอ้ยยังไงกับชีวิตดีนะกูต้องรู้สึกยังไงนะแล้วแบบ ก็ยังไม่พร้อมขนาดนั้นแต่ก็รู้ว่าตัวเองก็ดีอ่ะก็ก็หล่อก็สวยอยู่แต่ก็แบบอืม เริ่มเลยไหมอ่ะหรือไงเริ่ม เริ่มเปิดใจเลยดีไหมนะหรือยังไงดีนะหรือกูจะวางไม้ลงแล้วก็แบบว่าเอ้ยเขาถาถมเข้ามาดีมันๆแล้วไงต่อหรือยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออคุณจะเป็น feel ประมาณเนี้ยนะ ขอดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีกันนึกถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ The Emperor Two of Pentacles สองเหรียญ My God Seven of Cups ค่ะเจ็ดถ้วย แล้วก็ The World สำหรับนะคะคนที่ชาวราศีกันนึกถึง สถานการณ์ความรักเอ่อของเขาอะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม หกสี่ นอกจากคุณจะตัดสินใจไม่ได้ตัวเขาเองก็มีความลังเลและในความรู้สึกในความคิดของเขา เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะจะปฏิบัติอะไรยังไงกับคุณดีอ่ะ คือ เขาจะยัง มั่นคงต่อคุณดีไหมอ่ะ ยังคงคิดถึงคุณยังคงมั่นคงต่อคุณดีไหมหรือเลือกที่จะปฏิบัติในแบบที่ ดุดันขึ้นเป็น The Emperor ดีกับคุณอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะในช่วงเดือนกรกฎาคมหกสี่ไอ้สาวสุก็มันจะมีในเรื่องของ การที่มี สังคมหรือมีคนอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้นนะคะตัวละครสมทบจะมากขึ้นการถูกเป็นตัวเลือก การถูกให้เป็น choice อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเข้ามาซึ่งไอ้สาวสุว่าเขาเริ่มลังเลแล้วว่าเขาจะยังไงดีเพราะเขาไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกอะไรของใคร อ๋อ เขาก็เลยมีความคิดที่แบบ ลังเลอยู่อะค่ะว่าเขาจะทำตัวแบบ ขึงขังเข้มแข็งดุดันดีไหมหรือว่าเขาจะยังคง มีความจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงกับตัวคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นไปได้นะคะว่าตัวคุณคุยกับคนที่เขาเป็นเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อ่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือคนที่เขา เขาเรียกอะไรอ่ะมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงด้วยแล้วเขาไม่ชอบให้ใครมามาดูถูกหรือเหยียดหยามความรู้สึกอะทั้งความรู้สึกทั้งการกระทำเลยอย่ามาแบบว่ามองฉันในแบบที่เป็นแค่ตัวเลือกคนหนึ่งคนคนนี้ไม่ยอมนะแต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงอะค่ะเขาเป็นคนที่หนักแน่นมากในเมื่อเขารู้สึกดีหรือมีความจริงใจให้กับคุณแต่ถ้า มันจะเกิดเรื่องของความมีตัวเลือกอื่นเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกว่า ทำได้เหรอทำได้ไงอ่ะกูไม่ใช่คนที่จะเป็นตัวเลือกของใครนะมันก็เลยเกิดความที่เขาสองเหรียญขึ้นมาแต่คนคนนี้ก็คาดหวังให้สิ่งต่างๆที่มันดูมีมีความวุ่นวายในการคิดในการตัดสินใจจบลงสักทีเถอะเพื่อที่จะแบบได้เริ่มต้นอะไรกับ กับคุณที่แบบว่ามันชัดเจนมากกว่านี้ คือถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณเขามันอาจจะไม่ได้มีการลงเอยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขารู้สึกว่า เมื่อมีคนเข้ามาในเรื่อยๆอีกอะ มันดูวุ่นวายอ่ะมันดูก็ยังไม่ได้สักทีมันดูก็แบบว่ามันดูไม่ปลอดภัยอะค่ะทางความรู้สึกอะเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจบจบเรื่องนี้แล้วแบบคาดหวังที่จะแบบว่าเออมันน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรที่มันดีกว่านี้เนาะอะไรเงี้ยอืม ไม่อยากเป็น The Emperor นะคะตัวเขาอะแต่มันก็ทำให้ลังเลอะเพราะเหตุการณ์หรือสถานการณ์มันทำให้เขาต้องแบบว่า คนคนนี้เวลาดุเขาก็ดุจริงนะอืมอย่าให้ต้องอย่าให้เขาต้องแปลงร่างเลยเอาดี ให้อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีกันนะมาดูกัน Nine of Wands นะคะเก้าไม้เท้า Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ Four of Wands ค่ะสี่ไม้เท้า Unforgettable ค่ะ No commitment Have faith No need to worry ค่ะ Look for a sign แล้วก็ a year from now อือหือสำหรับนะคะชาวราศีกันย์ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณเนี่ย <coughs> ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะฝังลึกในอารมณ์นะ คือคุณอะตัวคุณเองก็มีความรักใครรักจริง รักแน่นหนักเหมือนกันนะ แล้วเป็นคนรักคนยากด้วย แล้วพอคุณรักใครอะแล้วความสัมพันธ์มันไม่โอเคอะแล้วมันจบไป มันทำให้ตัวคุณค่อนข้างปิดใจ ไม่เปิดใจอะไรให้ใครแบบง่ายๆเลยอะจริงๆ ดูระแวงไปหมดทุกคนเลยกลัวว่าจะเหมือนกัน เหมือนคนที่ผ่านมาที่เคยคุย ด้วยสิ่งต่างๆที่มันยังอยู่ในความคิดของคุณมันทำให้คุณไม่สามารถลืมเรื่องราวในอดีตหรือคนในอดีตที่เขาเคยกระทำอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคกับคุณได้เลยอะ คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวคนที่เข้ามาเขาจะคุยนานๆไปก็เป็นอีกปะวะอย่างเงี้ย ซึ่งไพ่บอกว่าเฮ้ย no need to worry บางทีคุณไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นนะนะ คุณอย่ากังวลนะคะ เพราะว่าคนนั้นกับคนนี้ไม่เหมือนกัน ทุกคนมีนิสัยและความคิดพื้นฐานหรืออะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือ เป็นคนที่คุณชอบในสไตล์เดียวกันก็แล้วแต่เถอะนะ คือณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะบางทีมันไม่ มันไม่มีการผูกมัดอะค่ะ มันไม่ได้มีการบอกว่าเออต้องรู้สึกยังไงหรือแบบว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกัน แต่ขอให้คุณรอดูสัญญาณเถอะค่ะ คุณจะได้รับรู้เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วคนคนนี้เขาก็มีความมั่นคงกับคุณ เขาไม่ใช่คนที่จะมาเล่นๆเหมือนกัน ขอเพียงแค่คุณอะอย่าปิดใจ อย่าปิดโอกาสตัวเองก็แค่นั้นเอง มีศรัทธานะคะในตัวเองว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดี ความมั่นคงในความสัมพันธ์อะสี่ไม้เท้า ความจริงจัง ความมีคอมมิตเมนต์อะทำไมจะไม่ได้คะเพราะคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณได้เจออยู่ เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ดี แต่เพียงคุณอาจจะแบบเหมือนมีอคติกับกับความรักครั้งเก่าแล้วทำให้มองเขาในอีกแง่หนึ่ง ซึ่งเอาดีๆนะคะ มองดีๆ คุณอย่ากังวลจนมากเกินไป เขายังอยู่กับคุณอยู่ค่ะ แต่อย่าทำให้เขาต้องกลายหรือแปลงร่างไปอีกคนนึงที่ทำตัวเย็นชากับคุณเลย เพราะถ้าคุณทำอะไรบางอย่างที่เหมือนยังคงไปเรื่อยๆกับคนอื่นๆว่าคุณยังไม่ชัวร์ว่าสรุปว่าใครเป็นยังไง ทั้งๆที่ก็มีตัวเขาอยู่ ถ้าเขารู้สึกแบบนั้นขึ้นมา บางทีคนคนนี้ก็อาจจะ คุณอาจจะยังไม่ คุณอาจจะไม่ทันได้เห็นว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณก็ได้นะ อะไรเงี้ย ก็ ระวังนิดนึงมันเป็นข้อที่อยากที่อยากจะบอกนะคะ ขอให้คุณมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นในในความรู้สึกของตัวคุณเองนะ คุณจะได้นะ กับความเป็นสี่ไม้เท้า กับความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง แต่หนึ่งปีนับจากนี้นะ กว่ามันจะได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้ ขอให้คุณค่อยเป็นค่อยไปและรักษาคนคนนี้ไว้นานๆนะคะ ถึงแม้คุณจะยังตัดสินใจไม่ได้ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาให้คุณได้คัดเลือก ให้คุณได้คัดกรองกันอีก แต่ขอให้คุณ treat คนคนนี้ไว้ในชีวิตให้ได้นานที่สุดนะ อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณ หรือทำให้ดูด้อย หรือทำให้ดูแบบเหมือนไม่มีค่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้ เขาก็จะไม่ <laughs> รออยู่กับคุณขนาดนั้นอะโอเคปะ เป็นกำลังใจให้นะคะราศีกันย์ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุใดที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่มาดูกัน เออธาตุดินค่ะมังกรพฤษภกัน ลมค่ะเมถุนตุลกุมธาตุแอร์ถุยพูดใหม่ <laughs> แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะสลับทำไม ไฟก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย